สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel นะครับ ช่อง My Vintage Diary วันนี้เราบันทึกคลิปกันเป็นวันที่ 18 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้เราจะเดินทางจากจังหวัดเชียงรายไปจังหวัดเชียงใหม่ เราจะออกเดินทางเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับ แล้วก็จะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง ก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางคือจังหวัดเชียงใหม่ ประมาณ 18 นาฬิกานะครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลย ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอแม่ขจานจังหวัดเชียงรายนะครับ เราออกมาจากจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองนะครับ ตอนประมาณบ่าย 3 โมง แล้วก็ผ่านอำเภอแม่สวยอำเภอเวียงป่าเป้า แล้วก็เข้ามาอำเภอแม่ขจานนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะหยุดพักรถกันที่ปั๊มน้ำมันปตท.ที่อำเภอแม่ขจานกันนะครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็หาขนมขบเคี้ยวรับประทานกัน แล้วเดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอแม่ขจานจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เข้ามาทำธุระเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวซื้อของนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไปกันต่อที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะครับผม ตอนนี้มาถึงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ ก็ ติดอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง เดี๋ยว อีก สักพักใหญ่ๆก็คงจะ เข้าเอาสัมภาระไปเก็บไว้ในโรงแรมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยออกมาหาอะไรทานกัน ตอนนี้ก็ในระหว่างที่ติดไฟแดงกันอยู่นะครับ ก็ดู บรรยากาศโดยรอบกัน นอกรถนะครับ ก็คือ มีร้านอาหารก็เปิด แล้วก็มี คนมานั่งรับประทานบ้าง รถก็ติดบ้าง ก็ถือว่ามีคนมาใช้ชีวิต กันเยอะพอสมควรนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ เข้ามาพัก ในโรงแรมกันก่อนนะครับ ก็เอาสัมภาระเข้ามาเก็บไว้ในห้อง เดี๋ยวมาดู ห้องพักกันนะครับ โอเค แล้วก็ไปดู วิวบรรยากาศด้านนอก บรรยากาศด้านนอกที่อยู่ติดกับโรงแรมนะครับ ก็เราได้โรงแรมที่ ติดกับเซ็นทรัลเฟสติวัลเลยนะครับ เดี๋ยวคงต้องออกไปรับประทานอาหารที่นี่กันนะครับ วันนี้โชคดีครับ ฝนไม่ตก อากาศดี มาดูบรรยากาศในห้องพักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้องใหม่สะอาดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปรับประทานอาหารกัน ตอนนี้เราเข้ามาในเซ็นทรัลเฟสติวัลกันแล้วนะครับ ที่อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวจะมาหา อาหารรับประทานกัน กำลังเดินจากชั้น 1นะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 5 เพราะว่า ชั้นบนนี่เป็นศูนย์อาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลือกกันว่าเราจะ รับประทานอะไรกันดี ขึ้นมาถึงชั้น 5 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นศูนย์อาหารเป็นร้านอาหารนะครับ มีให้เลือกมากมาย ตอนนี้กำลังตัดสินใจกันอยู่ว่า จะทานอะไรกัน วันนี้ก็ดูบรรยากาศนะครับ มีคนมาลูกค้ามา เดินที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัล เยอะพอสมควรนะครับ ก็ดีแล้วครับ จะได้คึกคัก นะครับ จะได้ มีคนมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ กลับเข้ามาที่เราบ้าง ตอนนี้เราจะ มาทานอะไรกันดี ก็ตัดสินใจได้แล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ทาน Mk กันนะครับ ก็มีลูกค้าเยอะพอสมควรนะครับ แต่โต๊ะก็ไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวทานอาหารด้วยกันนะครับ รอให้เดือดก่อนแล้วค่อยรับประทานกัน
แม่ไม่ได้สั่งไข่ไก่แม่ต้องใส่นะลูกเนาะ
ค่ะยะสับย่างหมูกรอบค่ะ ไปย่างหมูกรอบได้สุดต้องนะคะขอบคุณมากค่ะ
ยังไม่เดือดเลย รอเดือดก่อน เดือดแล้วนะครับ พาเบมาโชรับประทานอาหารกันนะครับ เรียบร้อย หมด เกลี้ยงเลย ครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กลับเข้ามาที่พักนะครับ ก็มาดูบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในยามค่ำคืน นะครับ เป็น บรรยากาศของ โรงแรมนะครับ ที่ใกล้กับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับ ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ในยามค่ำคืน อากาศดีครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้ฝนไม่ตก อากาศดีเลย ฟ้าเปิดนะครับ ตรงด้านขวานี่ก็เป็นCPN Resident ของเซ็นทรัลพัฒนานะครับ เป็นคอนโดของ CPN Resident แล้วก็ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นที่จอด มอเตอร์ไซค์ของ เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ แล้วก็ มองเข้าไปในส่วนซ้ายมือก็จะเป็นที่จอดรถยนต์นะครับ เป็นอาคารจอดรถยนต์นะครับ แล้วก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่เมื่อกี้เราไปรับประทานอาหารมานะครับ ตอนนี้อยู่บนชั้น 5 ของโรงแรม ที่อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ อากาศดีครับวันนี้ อากาศดี ฝนไม่ตก ท้องฟ้าเปิด อากาศเย็นสบายนะครับ ตอนนี้เราเห็นฟ้าร้องแล้ว เราเห็นฟ้าร้องแล้ว คืนนี้อาจจะมีฝนตกได้ แต่ว่าตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะครับ ครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า บรรยากาศโดยรอบ ของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงแรมที่อยู่ในชั้น 5 ข้างๆกับเซ็นทรัลเฟสติวัล อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน วันนี้ เดินทางมาไม่มีฝนตกเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นฟ้าร้อง คิดว่าคืนนี้ฝนอาจจะตกนะครับ ด้านขวานี้ก็จะเป็น โครงการของ CPN Resident นะครับ หรือว่าเซ็นทรัลพัฒนานะครับผม เป็นคอนโดของเครือเซ็นทรัล วันนี้ฟ้าเปิดครับ อากาศดีเลย อยู่บนชั้น 5 ของ Napin Fest นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อนจะนอนก็ถ่ายเก็บบันทึกเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้บันทึกคลิป ในวันที่ 19 กันยายน 2564 นะครับ เวลาประมาณ 6 โมงครึ่ง เรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ก็เซ็นทรัลเฟสติวัลเหมือนเดิมนะครับ ตอนช่วงเช้าจะเห็นว่าลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ยังไม่มีรถมอเตอร์ไซค์มาจอดเลยนะครับ ตอนนี้ 6:30 วันนี้อากาศดีครับ ฟ้าเปิด เมื่อคืนฝนไม่ตก อันนี้ก็เซ็นทรัลพัฒนาหรือเซ็นทรัล CPN Residence เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเลยครับ อากาศก็สบายๆนะครับ ตอนเช้ายังไม่มีใครมาห้างสรรพสินค้านะครับ เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลมาหาอะไรทานกันนะครับผม ตอนนี้เรามาทานกาแฟกันที่ร้าน Black canyon นะครับ ได้มาแล้ว Black canyon เย็น วันนี้ที่ Black canyon นะครับ มันมีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อแก้วแรกราคาปกติ แก้วที่2ราคา 10 บาท เลยได้มา2แก้วเลยวันนี้ ได้มา2แก้วเลย แก้วแรกราคาปกติ แก้วที่2เพิ่มเงินอีก10 บาทได้แก้วที่2นะครับ ก็มาต่อด้วยร้าน S&P นะครับ ซื้อขนมปังกันต่อได้มาแล้วแซนด์วิช โอเค กับกาแฟ เดี๋ยวลงไปหาที่นั่งรับประทานกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารับประทานอาหารกันนะครับ ที่ไหตี่เลานะครับ วันนี้ค่อนข้างโชคดีครับ ไม่มีคนนั่งต่อคิวกันนะครับ ดูจากด้านในแล้วก็คือยังมีโต๊ะว่างอยู่ เราโชคดีมากเลยก็คือไม่ต้องจองคิว ไม่ต้องนั่งรอนะครับ ก็คือเข้าไปรับประทานอาหารกันได้เลยนะครับ ที่ไหตี่เลา hot pot นะครับ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ เข้าไปรับประทานกันเลย เข้ามาข้างในไหตี่เลากันแล้วนะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกไปค่อนข้างโชคดี ไม่มีลูกค้าเยอะ ไม่ต้องนั่งรอนะครับ โต๊ะค่อนข้างว่าง เดี๋ยวเราเลือกที่นั่งกันก่อนเลยนะครับ เข้ามาจองโต๊ะนั่งแล้วนะครับ ก็เลือกน้ำซุปซึ่งจะสามารถเลือกได้4น้ำนะครับ และตอนนี้ก็กำลังจะเลือกเมนูอาหารอยู่ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ตามที่เขามีระบุไว้ โดยพนักงานจะส่ง iPad มาให้เรานะครับ แล้วเราก็เลือกติ๊กจำนวนตามใจชอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวหม้อน้ำซุปจะมานะครับ ตอนนี้น้ำซุปก็มาแล้วนะครับ ซึ่งเราสั่งเป็น4ช่องนะครับ ก็จะมีต้มยำ1ช่อง นมสด1ช่อง แล้วก็เป็นน้ำเปล่า2ช่องนะครับ และทางร้านก็แจกผ้ากันเปื้อนให้เราด้วย อาหารเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ที่เราได้ออเดอร์ไปนะครับ ก็จะมีเซตผักรวมนะครับ มีเต้าหู้ มีลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็น้ำจิ้ม ตอนนี้น้ำซุปก็ จะเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลวกแล้วก็รับประทานกันเลย เราก็ เลือกเนื้อสัตว์มาสักชิ้นนะครับ แล้วก็จุ่มๆเข้าไปเลย จุ่มๆเข้าไปเลย จุ่มน้ำต้มยำเข้าไปเลย แล้วก็ เลือกน้ำจิ้มที่ชอบ มีทั้งกระเทียม มีทั้งมะนาว มีทั้งพริก แล้วก็ หม่ำกันเลยนะครับ อร่อย มาลองตัวนี้บ้าง ขอบคุณครับ จุ่มนมสดดูบ้าง ตอนนี้น้ำมันจะมี4ช่องนะครับ มีน้ำเปล่า2ช่อง แล้วก็มีนมสด1ช่อง เราสามารถจะจุ่มชาบูชาบู หรือว่าจะต้มเลยก็ได้ แล้วก็มาใส่ น้ำจิ้มแซ่บๆที่เราชอบนะครับ
ค่ะ เอื้อมมันไกล
ก็คือเป็นกระเทียมเป็นมะนาวเป็นพริกนะครับ เอาเป็นแบบอารมณ์ชาบูชาบู เป็นแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ ปั๊บ จุ่มใหม่จุ่ม อร่อย ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือ สันคอหมูอยู่ จานเดียวนะครับ
ต้องยีบไปสั่ง
ใกล้ความจริงแล้ว เรียบร้อย ไป ขอบคุณค่ะ จ้า หลังจากรับประทานออกมาจากร้าน Haidilao hot pot แล้วนะครับ มันก็จะมีโซนขนมทานเล่นและเราได้ gift shop ของฝากมาด้วยนะ มี Slurpee มี snack นะครับ มีน่าจะเป็นน้ำสมุนไพร ขนมแล้วก็ไอศครีม อ๋อ มีน้ำด้วยนะครับ มีชา มีลิ้นจี่ซากุระน้ำเปล่า ครับ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเดินย่อยกันนะครับ ก็มาเลือกเดินดูซื้อสินค้ากันช็อปกันนิดหน่อยนะครับ ก็จบทริปของวันนี้นะครับ ก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟัง YouTube Channel ของผมนะครับ ช่อง My Vintage Diary ก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับสินค้าเครื่องมือช่าง แต่ว่าวันนี้ก็เป็นทริปพิเศษนะครับ มาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ มานอน1คืน แล้วก็วันนี้ก็มาช้อปปิ้งแล้วก็มารับประทานอาหารกันนะครับ ก็ถ้าชอบรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ